มาอีกแล้วอาการ เห็นข้างบ้านมาอีกแล้วนี่มาใกล้เลยตอนนี้ อืม อืม ตัวข้างนอกเต็มเลยเอากันกล้วยก็อยู่ข้างนอกอ่า ล้างเลื่อนนะ อ่า เป็นยังไง อยากออกไปเล่นกับเขาหรืออยากออกไปกัดเขา <laughs> ไล่ไก่เพราะตกใจหมด เป็นยังไง ฮะ <laughs> วนกันเลยเจอหมาข้างนอก <laughs> วิ่งพล่านเลย เออจะมุดไปไหนจะมุดไปไหน นี่มุดไม่ได้ มุดไม่ได้มุดไม่ต้อง เดี๋ยวติดคอ ข้างนอก ไป ไปเลย อืมไปเลย ไม่มุดมุดไม่ได้เออนั่งอย่างนี้แหละ อืมเป็นไง เห็น ไหนมาฟ้องนี่มานี่มานี่ เป็นไงจะมาบ้านนี่ อืม นี่ตัวน้อยก็จะมุดอย่างเดียว อืมตัวนั้นมาเล่นข้ามชิง รอก่อน หลุด อ่า โอ้ เขาไม่ได้เขาแวะผ่านมาเฉยๆเขาแวะผ่านมาเฉยมามานี่สิไปเลยไปตอง ตองมานี่ ตองทางเท้ามา อ่ะอันนี้เร็ว เอ้มาเบรกเอ้ยเบรกด้วยวะ อันนี้มานี่ก่อนเออหนุกหัวก่อน ไปวิ่งเล่นไป เหนื่อยไหมล่ะวิ่งเล่นกัน